สปีริตนักข่าวรายงานเตือนภัยแม้แผ่นดินไหวก็ไม่หวั่น ในวันที่ เจ็ด ตุลาคมที่ผ่านมา สำนักงานอุตุนิยมวิทยารายงานแผ่นดินไหวขนาด หกจุดหนึ่ง ริกเตอร์ ก่อนจะปรับลดระดับลงเหลือขนาด ห้าจุดเก้า ริกเตอร์ ซึ่งจุดศูนย์กลางอยู่ที่จังหวัดชิบะ ทางตะวันตกเฉียงเหนือของประเทศญี่ปุ่น โดยความลึกประมาณ หกสิบสอง กิโลเมตร และไม่มีการเตือนภัยสึนามิอีกด้วย โดยโซเชียลมีเดียได้รับการเผยแพร่ภาพเหตุการณ์สุดระทึก ภายในสตูดิโอประกาศข่าว โดยภายในคลิปจะเห็นได้ว่าตึกอาคารสั่นไหวอย่างรุนแรง ในขณะที่กำลังถ่ายทอดสดอยู่ ผู้ประกาศข่าวในห้องส่งมีอาการผวาและตกใจ จากนั้นก็มีสัญญาณเตือนภัยดังขึ้น แต่ผู้ประกาศข่าวก็ยังคงนั่งปฏิบัติหน้าที่รายงานข่าวแผ่นดินไหวต่อไป ซึ่งนั่นก็ทำให้ได้รับคำชมจากชาวญี่ปุ่นและชาวโซเชียลเป็นจำนวนมาก ในขณะที่นายกรัฐมนตรีฟูมิโอะได้จัดตั้งทีมรวบรวมข้อมูลและสั่งการให้เจ้าหน้าที่พยายามอย่างสุดความสามารถ เพื่อช่วยเหลือผู้ประสบภัยและป้องกันความเสียหายเพิ่มเติม